ไม่มีเวลากับไม่ให้ความสำคัญ เหตุผลที่เรายังไม่เริ่มต้นชีวิตในฝัน ฉันไม่มีเวลา งานก็ยุ่งเหนื่อยก็เหนื่อย จะเอาเวลาที่ไหนไปเริ่มต้นชีวิตในฝัน หลายคนฝันอยากเปลี่ยนชีวิต อยากประสบความสำเร็จ อยากทำสิ่งที่รัก แต่เมื่อถามว่าทำไมยังไม่เริ่ม คำตอบที่พบบ่อยที่สุดคือ ไม่มีเวลา แต่ในความจริง เราอาจแค่ยังไม่ให้ความสำคัญมากพอ บทความนี้จะพาเราไปสำรวจว่า เหตุผลแท้จริงที่ทำให้เรายังไม่เริ่มต้นชีวิตในฝัน คืออะไร เราจะเปลี่ยนความคิดและสร้างระบบพัฒนาตัวเองอย่างไร พร้อมตัวอย่างง่ายๆที่ทำได้จริงโดยไม่ต้องใช้เงินหรือเวลามากมาย ไม่มีเวลาเท่ากับไม่ให้ความสำคัญ ลองถามตัวเองง่ายๆว่า เรามีเวลาดูซีรีส์วันละกี่ตอน เราใช้เวลากับโซเชียลมีเดียวันละกี่นาที เรานอนเล่นมือถือก่อนนอนไปกี่ชั่วโมง ความจริงก็คือ เวลาไม่ได้หายไปไหน เราแค่เอาไปใช้กับสิ่งอื่น ไม่ว่าง คือการบอกว่าสิ่งนั้นไม่สำคัญพอ หากเราให้ความสำคัญกับเป้าหมายพอ เราจะหาเวลาให้มันได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นแค่ 15 นาทีตอนเช้าหรือ 1 ชั่วโมงก่อนนอน การพัฒนาตัวเองคือทางลัดสู่ชีวิตในฝัน ทำไมการพัฒนาตัวเองถึงสำคัญ เพราะตัวเราในวันนี้คือผลรวมของนิสัย ความคิด และการกระทำที่สะสมมา และชีวิตในฝันคือสิ่งที่ต้องใช้ตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม เพื่อไปให้ถึง ตัวอย่างจากชีวิตจริง คุณพิมพ์ อายุ 28 ปี เคยทำงานประจำได้เงินเดือน 15,000 บาท วันหนึ่งเริ่มอ่านหนังสือวันละ 10 หน้าเรียนคอร์สออนไลน์เดือนละคอร์ส ผ่านไป 2 ปีเธอเปลี่ยนงานใหม่มีรายได้ 35,000 บาท และเริ่มทำธุรกิจเล็กๆออนไลน์ คุณเอ ชายวัย 30 ปี เคยอ้วนสุขภาพแย่นอนไม่หลับ เขาเริ่มเดิน 20 นาทีต่อวันฟังพอดแคสต์ตอนเดิน สุขภาพดีขึ้นความคิดชัดเจนขึ้น และใน 6 เดือนเขาเลิกบุหรี่และเริ่มวิ่งมาราธอน วิธีการพัฒนาตัวเองแบบง่ายๆ เริ่มจากจุดที่คุณยืนอยู่ ไม่ต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องมีเงินเยอะ ไม่ต้องลาออกจากงาน แค่เริ่มต้นจากสิ่งที่มีเช่น อ่านหนังสือวันละ 10 นาที เขียนบันทึกทุกคืน 5 บรรทัด ฝึกสมาธิวันละ 5 นาที ฟังพอดแคสต์ระหว่างเดินทาง อย่ารอให้ว่าง ค่อยเริ่ม ให้เริ่มแล้วค่อยจัดเวลาให้มันสำคัญ ลงทุนกับตัวเองเดือนละ 500 บาท หลายคนคิดว่าการพัฒนาตัวเองต้องใช้เงินเยอะ แต่ในความจริงเพียงเดือนละ 500 บาทก็เปลี่ยนชีวิตได้ ตัวอย่างกิจกรรม 500 บาทเปลี่ยนชีวิตโดยการแบ่งเงินเป็น 200 บาทซื้อหนังสือดีๆสักเล่มเพื่อเติมความรู้เปลี่ยนมุมมอง 200 บาทลงเรียนคอร์สออนไลน์เพื่อพัฒนาทักษะใหม่ๆ 100 บาทซื้อกาแฟ 1 แก้วบวกพบเพื่อนดีๆเพื่อเติมพลังใจแลกเปลี่ยนแรงบันดาลใจ ตัวอย่างกิจกรรมพัฒนาตัวเองที่ทำได้จริง ช่วงเช้าใช้เวลา 5-20 นาทีทำกิจกรรมเช่น อ่านบทความแรงบันดาลใจ 1 เรื่อง เขียนเป้าหมายวันนี้ 1 ข้อ ฝึกหายใจลึกหรือสมาธิ 3 นาที ช่วงกลางวัน ฟังพอดแคสต์เรื่องที่สนใจระหว่างพักเที่ยง ดูคลิปสั้นจาก YouTube ที่ให้ความรู้ ช่วงเย็นก่อนนอน อ่านหนังสือ 10 หน้า เขียน reflection สั้นๆว่าวันนี้เรียนรู้อะไร วันเสาร์และวันอาทิตย์ อาจลงเรียนออนไลน์สักหนึ่งหัวข้อ ทำโปรเจกต์เล็กๆ เช่น เขียนบทความ วาดภาพ ทำช่อง YouTube ของตัวเอง เดินเล่นสวนสาธารณะคิดทบทวนเป้าหมายชีวิต วิธีจัดตารางเพื่อเริ่มต้นชีวิตในฝัน แม้คุณจะยุ่งแค่ไหน เปลี่ยนกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ เช่น อ่านอีบุ๊ก ฟังพอดแคสต์แทนที่จะเล่นมือถือ 20 นาที ฝึกวางแผน วาดภาพอนาคตแทนที่จะดูซีรีส์ก่อนนอน ลงเรียนออนไลน์ วางแผนชีวิตสัปดาห์หน้าแทนที่จะนั่งว่างๆ โดยไม่ทำอะไรเลย 1 ชั่วโมง จะเห็นว่าแค่ใช้เวลาสัปดาห์ละ 3-5 ชั่วโมง คุณก็อาจเปลี่ยนทั้งมุมมองและทิศทางชีวิตได้จริง แรงบันดาลใจจากคนธรรมดาที่เลือกให้ความสำคัญกับชีวิตตัวเอง ผมเคยมีแค่เงินเดือน 15,000 แต่ใช้เวลา 1 ปีลงทุนวันละ 1 ชั่วโมงกับตัวเอง ปัจจุบันเปิดร้านออนไลน์รายได้เพิ่ม 3 เท่า ชีวิตที่เปลี่ยนไปไม่ได้มาจากจังหวะพิเศษ แต่มาจากความตั้งใจเล็กๆ ทุกวัน คุณนุ่น แม่บ้านที่เรียนบัญชีออนไลน์และเริ่มมีลูกค้า ไม่ใช่เวลาแต่คือความสำคัญ เวลาไม่ได้หายไปไหนเราเลือกได้ว่าจะใช้มันอย่างไร ความฝันไม่ต้องใช้เงินมากใช้ใจและวินัยมากกว่า เริ่มได้จากเล็กๆและซ้ำๆทุกวัน อย่าบอกว่าสักวันจะทำ เพราะวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งแล้ว